สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญยรัตน์ เบญจปัญญาวงศ์ ประธานกลุ่มปลูกไผ่นอกฤดูค่ะ ต้นๆ ปี 59 ค่ะ ช่วงนั้นกลับมาจากกรุงเทพฯ นะคะ ไปทำงานกรุงเทพฯ แม่บ่มีเงิน แม่กลับมาอยู่บ้าน เห็นน้องๆ เพิ่นก็บ่มีเงิน แม่ก็เลยจักสิเฮ็ดอิหยัง ปีหนึ่งก็แค่ดำนาเกี่ยวข้าวก็ได้ปีละครั้งแม่นบ่ แม่ก็เลยมีความคิดว่าเฮ็ดอิหยังเนาะ จั่งสิได้เงินซุมื้อซุมื้อจั่งซี้แหม ประกอบกับบ้านแม่นี่ล่ะ ภาคอีสานเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เนาะ แม่ก็เลยอยากได้หน่อไม้ที่มันออกทุกมื้อ ได้เงินทุกมื้อแหม แม่ก็เลยก็ไปหาหน่อไม้มาปลูก ดีกว่าไปอยู่กรุงเทพฯ บอกง่ายๆ มีเงินเข้ากระเป๋าคุมื้อเลยล่ะค่ะ อยู่ได้ด้วยลำแข้งของเจ้าของ บ่ต้องไปหางานทำแบบในกรุงเทพฯ เลยอะ ตอนแรกๆ แม่ก็บ่มีดอก แม่ก็ทดลองปลูกด้วยตัวของแม่เองแหละกับพ่อ บาดที่นี่ก็เบิ่งในยูทูบแหน่ อิหยังแหน่ เปิดเบิ่งนำ อ่านนำโบรชัวร์อิหยังนำจั่งซี้แหม แม่ก็อ่านหาความรู้นำหนังสือแหน่อิหยังซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าส่วนมากอะปลูกด้วยตัวเจ้าของ ว่ามันมีปัญหาหยังก็ค่อยแก้เอา แต่ว่าส่วนมากไผ่ก็บ่ค่อยมีปัญหาดอก จะมีแหน่ก็คือเป็นโรคเพลี้ยในช่วงนี้แหละค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวฝนตกมามันก็บ่มีปัญหา ตอนแรกที่แรกก็มีปัญหาในเรื่องการเงินลงทุนค่ะ เพราะว่าบ่มีเงินทุนกันแหมค่ะ แม่ก็เลยรู้จักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนาะ เพิ่นมีเงินให้กู้ยืม แม่ก็เลยจับกลุ่มกันไปขอเงินเพิ่น เพิ่นให้มา 40,000 ตอนนั้นได้เงินมา 40,000 แม่เอาไปซื้อเบี้ยมันเนี่ย มา 150 ต้น ต้นละ 150 ในเนื้อที่ประมาณนี้ล่ะ จะว่า 3 ไร่ก็บ่ถึง แต่มันก็ได้ผลเกินคาด ตอนแรกๆ พวกแม่ก็ใช้กำลังของเจ้าของนี่ล่ะ เฮ็ดงานเอาเองเลย คือบ่ค่อยจ้างแหม ทีนี้น้อยคือทำเองทุกอย่าง ให้ปุ๋ยเอง ดายหญ้าเองทุกอย่าง แล้วก็หน่อไม้เพิ่นก็ออกหน่อให้สมกับที่เฮาดูแลนั่นล่ะ แล้วก็ช่วงหน่อไม้หลายๆ ก็เฮ็ดเป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้หยังไว้เนาะ แต่ว่าหน้านี้เนี่ยโลละ 50 บ่พอกันเลยล่ะค่ะ การกินอยู่ของกลุ่มของน้องของนุ่งก็ดีขึ้น มีเงินใช้นะคะ แต่กี้บ่มีเงินเด้ สิ้นปีมาก็คือได้แค่แต่รอเก็บเกี่ยวข้าวก็เป็นหนี้ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีค่ะ การพัฒนาการปลูกไผ่ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็บ่ได้ปลูกแต่ไผ่แหม ตอนนี้แม่เลี้ยงเป็ดพันไข่ ก็แต่ว่าก็ขอเงินโครงการต่อยอดไปอีก เพราะว่าโครงการไผ่เนี่ยแม่ใช้เงินไปหมดแล้ว ก็เลยขอเงินใหม่อีกเพื่อที่จะมาลงทุนในการเลี้ยงเป็ด เพราะว่าแม่คิดว่าป่าไผ่นี่มันเฮ็ดอิหยังบ่ได้แหม มันสิปลูกพืชอื่นบ่ได้ แม่ก็เลยมีความคิดว่า ต้องเอาเป็ดเอาไก่มาเลี้ยงได้ส่ำนั้นแม่นบ่ จั่งสิเลี้ยงได้ ก็เลยเอาเป็ดมาเลี้ยง พอดีเอาเป็ดมาเลี้ยงก็ได้ คือตอบโจทย์อย่างดีมากเลย เพราะว่าเป็ดน่ะ ฮ่มไผ่มันก็เย็น แล้วก็เป็ดขี้ออกก็ได้เป็นปุ๋ยของไผ่จั่งซี้แหมจ้ะ แล้วก็ป่าไผ่มันเย็น เป็ดมันก็อารมณ์ดี มันก็ออกไข่ดี แล้วก็บ่มีปัญหาจ้ะ ก็เลยเป็นโครงการที่สอง สองโครงการมันก็เอื้อกัน คือการเอาไผ่มาปลูก แล้วก็เอาเป็ดมาเลี้ยง ก็คือสองโครงการมันเอื้อให้กันได้ค่ะ
การสนับสนุนของนายกนี่ก็คือทั้งสนับสนุนทั้งงบ อบต. ทั้งงบส่วนโตครับ แต่ตอนแรกก็เห็นบุญญลักษณ์นี่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็นึกว่าสิเป็นไปบ่ได้ครับ พอเข้ามาสัมผัสอีหลีก็เห็นว่ามันเป็นไปได้ก็เลยครับ มีงบทาง อบต. เฮาก็สนับสนุนซ่อยเหลือในการจัดงานทุกอย่าง แล้วก็งบส่วนโตที่เพิ่นขอมาก็พยายามซ่อยเพิ่นครับ เห็นความตั้งใจของบุญญลักษณ์แล้ว สามารถพาพี่น้องตำบลเฮาไปได้นะครับ ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดแบบนี้ครับ หลายคนก็สนใจครับ ลูกกลุ่มนี่ขยันครับ ซ่อยกันผลัดเปลี่ยนกันมาเบิ่งมาดูแลครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เปลี่ยนกันมาครับ ก็ได้การได้งาน รู้สึกว่ามีความตั้งใจเฮ็ดงานตรงนี้ดีสำหรับกลุ่มนี้ครับ
แม่ได้รับประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็คือ หนึ่ง สามารถเนี่ยให้แม่เนี่ย จากแม่ที่บ่รู้อิหยังเลย บ่รู้การตลาดข้างนอก รู้แต่ภายในแม่นบ่ รู้แต่ข้างนอกนิดๆหน่อยๆ แม่ก็สามารถไปพัฒนาได้ไปถึงนู่น เมืองทอง โอท็อป ก็เพราะบทบาทสตรีเพิ่นให้โอกาสกลุ่มนะคะ คือพัฒนาสินค้า หน่อไม้ดอง หน่อไม้หยังเพิ่นก็พัฒนาให้ แล้วก็ไข่เค็มก็เป็นไข่เค็มโอท็อป แล้วเพิ่นก็ให้โอกาสทุกอย่างล่ะค่ะ คันแม่บ่ได้ตรงจุดนี้มาซอย แม่ก็คือว่าแม่ก็คือสิขายแค่ตลาดเล็กๆน้อยๆ คือสิบ่เวิร์กปานนี้แหม มีคนรู้จักแม่เด้ แม่อยู่กลางทุ่งกลางหนองก็จริง แต่ว่ามีคนมาซื้อของแม่เด้ แม่ลางเทื่อแม่บ่ต้องไปขายตลาดเลย